รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Maxmotor
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่รายการ Maxmotor คิดสุดยานยนต์ครับ นี่ก็เป็นสัปดาห์ที่สองของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วนะครับ คิดว่าน่าจะตั้งหลักกันได้นะครับ ปีนี้จะทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ รายการ Maxmotor ของเราก็จะนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ในช่วงแรกผมมีเรื่องราวดีๆจากอีซูซุมาฝากครับ ไปชมกันก่อนเลยครับ
ใหม่ อีซูซุ ดีแม็กซ์ พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
พบกับผมกับพี่ยุทธนะครับ มาคุยกันเรื่องดูแลรถยนต์กันก่อน เพราะว่าเดี๋ยวนี้ปัญหาการดูแลรถยนต์เนี่ยมันมีข้อมูลแบบเยอะมากจนอะไรไม่รู้จริงอะไรไม่รู้เท็จอ่า
ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ย พี่ยุทธครับเอ่อมันมีความรู้สึกอันหนึ่งว่าเอ๊ะเวลาเราเข้าสู่บริการอ่ะตอนซื้อรถใหม่อ่ะโอเคไม่เป็นไรห้าสี่ห้าปีพอถึงห้าปีปุ๊บหมดวารันตีปุ๊บ
ครับ ครับ
ไปใช้ข้างนอกได้ไหมหรือว่าคุณจะใช้ต่อได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ ขอบคุณที่แนะนำคำถามแบบนี้นะครับ ก็คืออยากเรียนผู้ชมนี้ครับว่ามีสองส่วนที่ผมอยากจะเรียนให้ทราบ ส่วนแรกก็คือซื้อรถใหม่ป้ายแดง
อ่า
ท่านอยากจะรักษาสิทธิการรับประกันรถยนต์ อย่างเช่นนะครับ
ครับ
สาม ปีหรือ หนึ่งแสนกิโลเมตร
ครับ
ท่านต้องเข้าสู่บริการ
อืม
ทีนี้ความจำเป็นของการเข้าศูนย์ช่วงแรกเนี่ยนะครับ ก็คือท่านจะได้ทราบว่ารถยนต์หนึ่งคันเนี่ยตรวจเช็คที่ หนึ่งหมื่น สองหมื่น จนถึง หนึ่งแสนกิโลเมตรเนี่ยต้องทำอะไรบ้าง
ครับ อืม
เพราะว่าท่านเองก็ต้องมองนะครับว่า ท่านเคยเปิดคู่มืออ่านไหมนะครับ
อืมเนี่ยปัญหาเลย
แม้แต่ทุกวันนี้นะครับเราใช้เว็บแอปพลิเคชันลงกับสมาร์ทโฟน
ครับ ครับ
จะเป็นปฏิบัติการ Android Auto iOS อะไรก็ได้ครับทุกอย่างไปอยู่ในมือถือแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็แม้แต่การเข้าสู่บริการเนี่ยนะครับ
เปิดอ่านไหม
ท่านไม่ต้องมาถือสมุดรับประกันแล้ว
อ่าครับ
คูปองส่วนลดก็อยู่นี้เลยสิทธิพิเศษอยู่นี้หมดเลย
ครับ
เวลาซ่อมจากศูนย์เสร็จนี่นะครับ ก็คือมีการรับประกันงานซ่อม หก เดือนหมื่นกิโลเมตรให้ด้วยนะครับ
อ่า อืม
นั่นคือ basic เบื้องต้น
ครับ
แต่ถ้าเราสังเกตดีๆครับ ทุกๆการเข้าศูนย์เนี่ย
อืม
หนึ่งหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น เจ็ดหมื่น เก้าหมื่นกิโลเมตร รายการที่จะทำการเปลี่ยนเหมือนกัน เลขคี่นะ หนึ่ง สาม ห้าเจ็ดเก้า
หนึ่งหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นเจ็ดหมื่นเก้าหมื่นอ่ะครับ
รายการเหมือนกันครับ คือเป็นรายการเล็กๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันหล่อลื่น
อืม
กรอง และทำการตรวจขันตึงบางบางเรื่องนะครับ
ครับ
สองหมื่น หกหมื่น แสนกิโลเหมือนกัน
ครับ
สี่หมื่น แปดหมื่น แสนสองเหมือนกัน
อ๋อแบ่งแยกนะสองหมื่นกับหกหมื่นแล้วก็สี่หมื่นกับแปดหมื่น
ใช่ครับเพราะว่า สี่หมื่น กิโลเมตรนั้นคือรายการใหญ่ครับรายการใหญ่สองหมื่น
อ๋อใช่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 
คือรายการกลางนะครับ
อื
ก็อยากจะเรียนให้ว่าตอนที่เราเข้าสู่บริการมาตรฐานนั้นจะเห็นว่าทุกๆ
ม
หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับถ้าเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องคือที่เลขคี่ หนึ่งพันสามร้อยถึง
อ่าครับ
หนึ่งพันห้าร้อย บาท แล้วก็เอาคูปองที่อยู่ในส่วนลดของสมาร์ทโฟนเนี่ยมาลด
อ่า
ซึ่งเป็นโปรแกรมเว็บนะครับว่า
ครับ
My Isuzu
อื ม
M Y I S U Z U ท่านก็จะสามารถนำรถ อีซูซุ ท่านเข้าสู่บริการพร้อมกับใช้เว็บแอปพลิเคชันจัดการได้เลย ทีนี้
อืม
วันใดวันหนึ่งนะครับเรื่องที่สองแล้วนะครับถ้าท่านเข้าสู่บริการมาตรฐานแล้วรถยนต์ท่านเกินสามปีเกิน หนึ่งแสน กิโลเมตร
ครับ
ผมอยากฝากข้อคิดว่าถ้าท่านมีทักษะเรื่องรถได้ดีนะครับท่านเข้าใจเรื่องรถใช่ครับ
อ่ารู้เรื่องรถมากอืม
ท่านศึกษาในส่วนของคู่มือการใช้รถเป็นอย่างดีแล้ว
ครับ
ท่านมองว่าจะเข้าสู่บริการข้างนอกเนื่องจากว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าไหม
อืม แน่นอนอันนี้อ่าเราคิดไปก่อน
เวลาที่เร็วกว่าไหมนะครับอยากฝากไว้
อ่าครับ
สองสาม เรื่องตามนี้ครับ
ครับ
ปัจจุบันนี้นะครับเอาข้อแรกก่อนก็คือที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุทั่วประเทศเขามีในส่วนของตัวที่เรียกว่า Super Fast Service
Super Fast Service ครับ
Super Fast Service เนี่ยก็คือเป็นการบริการแบบเร่งด่วนมากอย่างเช่นนะครับการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องทุกๆเลขคี่ที่ว่าเนี่ย
ครับ
เขาใช้เวลาเพียงแค่สามสิบนาทีแล้วจุดต่อๆมาคือก็อยู่ที่ว่าท่านใช้รถแบบไหนยังไง เบรกสึกหรอมากน้อยก็อยู่ที่ท่านขับและหลักการคือทำแค่นี้เองครับแล้วเราจะไม่เจอว่าปัญหาจากการใช้รถที่ขับรถมาแล้วไปเสียบนท้องถนน
อืม
นั่นหมายความว่าท่านใช้ศูนย์บริการมาตรฐานเป็นจุดที่พักพิงที่ถูกต้องแล้วก็เช็ครถทั้งคันที่สำคัญครับเวดี้ถ้าเรามองที่นี่ครับ
อืม
อะไหล่แท้ตรีเพชร
ครับ
ปกติแล้วนะครับเราจะเจอในส่วนของชิ้นงานที่เรียกว่าอะไหล่ที่เรียกว่า ไอ เอส ยู แซด ยู
ครับ
วันนี้ก็คือมีอะไหล่แท้ตรีเพชร
ครับ
เหมือนกันครับรับประกันเท่ากัน
อืม
อะไหล่แท้ที่เขียนว่า ไอ เอส ยู แซด ยู เนี่ยก็คือมีแบบรูปแบบแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยแล้วก็อะไหล่ที่ตรีเพชรอีซูซุนั้นก็ติดต่อเองด้วยเช่นกัน
อืม
รูปแบบการใช้งานเป๊ะเลยแต่ราคาถูกกว่าครึ่งหนึ่ง
ครับ
ก็เป็นทางเลือกให้ลูกค้านะครับว่าเมื่อเรามีการตรวจเช็คตามระยะนั้นก็จะเห็นนะครับว่า ยกตัวอย่างครับไส้กรองน้ำมันเครื่องมีตั้งแต่ร้อยไปปลายไม่ถึงสองร้อยบาทจนถึงไม่เกินสองร้อยห้าสิบบาท
ครับ
กรองอากาศก็เกือบเกือบครึ่ง
อืม
ถูกขึ้นมานะครับในส่วนที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้น
อืม
จะดีกว่าไหมถ้าเรานำรถของท่านเองนะครับเข้าที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุบอกว่าใช้อะไหล่แท้ตรีเพชร
ครับ
ซึ่งรถใน warranty ก็ใช้ได้นะครับ
ครับแล้วก็มันมีการอะไรนะเขาเรียกประกันรับประกันอีกในการซ่อมด้วยอ่า
รับประกันงานซ่อม ช่างถูกฝึกมาเพื่อซ่อมรถอีซูซุ
ครับ
เครื่องมือก็คือเพื่อรถอีซูซุอะไหล่แท้อีซูซุรับประกันงานซ่อมเพราะฉะนั้นเราจะตัดปัญหาที่เรียกว่าแทบจะไม่เจอปัญหาที่รถไปเสียบนถนนขณะที่เราใช้งาน
อืม อืม
นะครับ
แล้วถ้ามันหมด warranty ไปนานๆอย่างเช่นแล้วอย่างรถที่ไปเกินหนึ่งแสนกิโลเมตรแล้วเราต้องนับยังไงต่อล่ะครับว่าต้องเข้าทุกๆหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นไหมหนึ่งแสนสองหมื่นไหม
หลักการเดิมเลยครับหลักการเดิมคือห หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนอะไรพื้นฐานคล้ายๆกันคือแค่พันกว่าบาท
อืม
ทุกๆ สี่หมื่น ครับ สี่หมื่น แปดหมื่น แสน สองแสน หก สองแสน
ครับ
เปลี่ยนเหมือนกัน
ไม่ว่าตัวน่าจะเป็นสองแสนสามแสนก็แล้วแต่จนถึงสี่ห้า
แต่ที่เหลืออีกนะครับจะมีเรื่องของเบรก
ครับ
ยางแล้วก็การที่จะต้องล้างตู้แอร์
อืม ครับ
ซึ่งที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุนะครับมีบริการล้างตู้แอร์แบบไม่ถอดตู้
ครับ
ก็คือเขาใช้ตัววงจรเข้าไปแล้วก็ส่องกล้องให้ดูก่อนว่าในส่วนของตู้ของท่านนั้น
อ๋อ มีเทคโนโลยีช่วยฮะฮะ
ใช่ครับ ถ้าท่านยกตัวอย่างง่ายๆครับถ้าท่านไม่ล้างตู้แอร์ปีละครั้งค่าล้างตู้แอร์นี่คือประมาณพันกว่าบาทนะพันหกพันเจ็ดร้อยบาท
อืม อืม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 
ท่านไม่ได้ล้างตู้แอร์ติดต่อกันเจ็ดปี
ครับ
แล้วท่านขับรถใช้แบบเปิดกระจกรับฝุ่นทุกอย่างครบ
อืม
การรับฝุ่นเข้ามาทำให้รถยนต์เนี่ยมีสิ่งสกปรกเกิดขึ้น
ค่าเยอะนะอ่าแล้ว
การนำกลิ่นหรืออะไรต่างๆที่ไม่พึงประสงค์เข้ารถบ่อยๆตู้แอร์ก็จะเสียได้ในอนาคต
ไม่เยอะละ อืม
วันนั้นถ้าเราไม่เคยล้างตู้แอร์ตั้งแต่ปีแรกถึงปีหลังนะครับพอรถต้องซ่อมเนี่ยทีนี้ ต้องถอดทุกอย่างจนเกลี้ยงเลย
หนักอีก
เพื่อเอาตู้แอร์เปลี่ยน
อืม
แล้วก็ค่าใช้จ่ายจะบานปลายนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
อืมนี่ครับอย่างช่วงนี้ของอีซูซุเนี่ยอย่างช่วงเดือนมกราเนี่ยเอ่อก็มีบริการเขาเรียกว่าแคมเปญให้กับลูกค้าด้วยใช่ไหม
ครับ คือตอนนี้นะครับก็คือถ้าเรามองในแง่ของการที่ขอความร่วมมือจากภาครัฐนะครับก็คือว่าเรามีบริการพิเศษเพื่อที่จะให้รถของลูกค้าแต่ละท่าน
ครับ
ที่มีอายุการใช้งานหลายๆปีแล้วก็คือมีอายุการใช้งานตั้งแต่สิบห้าปียี่สิบปีขึ้นไป
ครับ สิบห้าปีโอ้โหนะ
ใช่ครับเข้ามาที่ศูนย์บริการมาตรฐานอีซูซุนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจเช็คเป็นพิเศษเพื่อเข้าสู่โครงการลดฝุ่น
อ๋อครับครับ
คืออย่างที่เห็นครับว่าการที่มีฝุ่นเกิดขึ้นนั้น
ไอ้สองจุดห้านี่แหละ
ภาระ ภาระหนักๆนี่นะครับก็มาจากการเผาไหม้ก็คือเรื่องของการที่จะเผาขยะ
ครับ
การที่จะสร้างฝุ่นก่อสร้างการที่ทำอะไรต่างๆมากมาย
อืม อืม
แล้วก็อาจจะอาจจะนะครับมาจากในส่วนรถยนต์เก่าที่ไม่ตรวจเช็คตามระยะ
ครับ ตอนนี้ถึงเวลาละอ่ะคนใช้สิบห้าปี
ใช่ครับเพราะว่าถึงบอกครับว่ารถเก่าอายุเกินสิบห้าปียี่สิบปีขึ้นไปเพราะรถยนต์ใหม่เนี่ยมาตรฐานดีเซลเนี่ยดีมาก
อืม
เร่งเครื่องยนต์ยังไงไม่เห็นควันเลยนะครับแต่ถ้าเป็นรถเก่าและถ้าเราไม่ดูแลนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นก็เลยเข้าสู่โครงการที่ช่วยกันลดฝุ่นกับภาครัฐ
ใช่ใช่ ครับ
ก็จะมีในส่วนของส่วนลดอะไหล่มากๆเลยนะครับแล้วก็ส่วนลดค่าแรงอีกเยอะมาก
อือฮึ ครับ
ช่วงนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ
ครับ ก็อย่าลืมนะครับลูกค้าที่ใช้รถเกินสิบห้าปีเอารถเข้ามาใช้บริการนะครับเพราะว่าจะได้ช่วยประเทศชาติด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ยุทธมากนะครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Maxmotor
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ชัดเจนในตัวตน แตกต่างอย่างสนุก ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น กับ Mazda สอง ใหม่ Feel the drive.
New Isuzu X Series แรงทะลุใหม่เร้าใจสไตล์ X Infinite X Life ชัดเจนในตัวตน แตกต่างอย่างสนุก ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น กับ Mazda สอง ใหม่ Feel the Drive.
Maxmotor วิษณุกลการข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งทั่วประเทศโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า ห้า คุณพีรกร ช่วงนี้เรามาอัปเดตเรื่องราวของตลาดรถยนต์เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมากันหน่อยครับ เพราะมีหลายประเด็นที่น่าติดตาม และเชื่อว่าจะส่งผลมาถึงตลาดรถยนต์ในปีนี้ครับแม้ว่าตัวเลขล่าสุดของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ยังไม่มีการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่เราอ้างอิงตัวเลขจากยอดขายรถยนต์ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมารวม สิบเอ็ด เดือน อ้างอิงจากรายงานของบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยที่รับหน้าสื่อในการรายงานยอดขายรถยนต์ในประเทศไทยเป็นประจำทุกเดือน ระบุว่ามียอดจำหน่ายรถยนต์รวมกันทั้งสิ้น หกแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยเก้า คัน ตัวเลขนี้เมื่อเทียบกับ สิบเอ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีอัตราการลดลง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับดังนั้นหากเราประเมินว่ายอดขายรถยนต์รวมทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อย่างไรเสียก็น่าจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแสนห้าหมื่น คัน หากเราประเมินว่ายอดขายจากเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดหมื่น คันครับ ตัวเลขนี้เมื่อนำมาพิจารณาถึงปัจจัยแวดล้อมด้านเศรษฐกิจ สังคมและสาธารณสุขที่เกิดขึ้นตลอดปีที่ผ่านมา ซึ่งเราต้องเจอกับสภาวะล็อกดาวน์พื้นที่และ work from home ทั้งของภาครัฐและเอกชน การขาดแคลนชิ้นส่วนการผลิตทั้งในและต่างประเทศ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่เลวร้ายนักครับที่น่าสนใจอยู่ที่ตัวเลขยอดขาย สิบเอ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น แม้โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจะสามารถรักษาตำแหน่งผู้นำตลาดรถยนต์เมืองไทยได้ แต่เมื่อดูเฉพาะเจาะจงไปที่แต่ละ segment นั้น โตโยต้าต้องเสียตำแหน่งแชมป์ตลาดรถปิกอัพขนาด หนึ่ง ตัน ซึ่งรวมถึงรถปิกอัพดัดแปลงหรือ พี พี วี ให้กับ อีซูซุ อีกหนึ่งปีครับ segment นี้เป็นรถยนต์ อีซูซุ ทั้ง D-Max และ Mu-X ทำยอดขายรวมกันไปกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่นสองร้อยเจ็ดสิบสอง คัน กินส่วนแบ่งตลาด สี่สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ Toyota Revo และ Fortuner ทำยอดขายรวมกัน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คัน มีส่วนแบ่งตลาด สามสิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องมาดูกันว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ Toyota จะสามารถแก้เกมได้หรือไม่อย่างไรครับเพราะทั้งสองแบรนด์ถือได้ว่าเป็นคู่แข่งสำคัญใน segment นี้ และที่น่าสนใจอีกหนึ่งประเด็นของตลาดรถปิกอัพขนาด หนึ่ง ตัน อยู่ที่อันดับที่ สาม มีการเปลี่ยนมือจากมิตซูบิชิเป็นฟอร์ดครับ โดย สิบเอ็ด เดือนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ฟอร์ดทำยอดขาย Ranger และ Everest ไป สอง มื่นแปดพันสองร้อยสิบสอง คัน มีส่วนแบ่งตลาดประมาณ แปดเปอร์เซ็นต์ ครับเป็นครั้งแรกสำหรับตลาดปิกอัพเมืองไทยที่แบรนด์ Ford จากอเมริกาแซงแบรนด์ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น Mitsubishi หรือ Nissan ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือปีก่อนหน้า Mitsubishi Triton และ Pajero Sport ยึดอันดับ สาม ของ segment ปิกอัพขนาด หนึ่ง ตัน มาเกือบตลอดจะพลาดให้กับ Nissan Navara และ Terra ก็เพียงบางปีเท่านั้น ซึ่งปกติแล้วในลำดับที่ สาม จะมีส่วนแบ่งตลาดประมาณ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับแหล่งข่าวจากผู้ผลิตจำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งให้ความเห็นว่าการแข่งขันในตลาดปิกอัพในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นในส่วนของเบอร์ หนึ่ง และ สอง หากมีการเปลี่ยนตำแหน่งกันจะเกิดจากการแข่งขันของ สอง แบรนด์คือ อีซูซุ และ Toyota ทั้งจากกลยุทธ์ด้านผลิตภัณฑ์ ราคา โปรโมชั่น และบริการหลังการขายโดยเฉพาะในตลาดขายแบบยกล็อตหรือตลอด fleet ครับแต่สำหรับในลำดับที่ สาม นั้น ยอดขายที่เปลี่ยนแปลงนี้เป็นการตัดเฉือนส่วนแบ่งตลาดกันเองของ สาม แบรนด์คือ Mitsubishi Nissan และ Ford แน่นอนว่าการที่ Ford สามารถขึ้นมารั้งอันดับ สาม ของตลาดปิกอัพขนาด หนึ่ง ตัน เป็นเรื่องที่ไม่ธรรมดาสำหรับแบรนด์จากฝั่งอเมริกาที่สามารถเขี่ย Mitsubishi และ Nissan ลงได้ อาจจะเป็นตัวเลขที่ต่างกันไม่มากนักของจำนวนยอดขายหรือส่วนแบ่งตลาด แต่เชื่อว่ามันจะเป็นแรงผลักดันให้ Ford สามารถทุ่มเททรัพยากรและกลยุทธ์ทางการตลาดทั้งหมดมาที่รถปิกอัพขนาด หนึ่ง ตัน รวมถึง segment รถเพื่อการพาณิชย์ในเมืองไทย เพื่อรั้งอันดับ สาม ยอดขายปิกอัพในเมืองไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ต่อครับ Ford มีปัจจัยเกื้อหนุนคือการเปิดตัวปิกอัพ Ford Ranger โฉมใหม่ในแบบ Model Change ซึ่งทำให้มีความได้เปรียบในเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่ใหม่กว่าทั้งรูปร่างหน้าตาและเทคโนโลยีในขณะที่ Mitsubishi Triton และ Nissan Navara ยังต้องรออีกหลายปีที่จะถือกำหนดการปรับโฉมใหม่ อีกหนึ่งประเด็นคือการก้าวเข้าสู่ segment รถ เอส ยู วี และ Crossover อย่างเต็มตัวของแบรนด์ เอ็ม จี โดยบริษัท เอส เอ ไอ ซี Motor ซี พี จำกัดและบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัดผู้ผลิตและผู้จำหน่ายรถยนต์ เอ็ม จี ในประเทศไทย เปิดเผยตัวเลขยอดขายในส่วนเฉพาะรถยนต์ เอส ยู วี และ Crossover จากรุ่น แซด เอส ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและ อี วี รุ่น เอช เอส ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและ Plug-in Hybrid รวมทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสี่ คันครับ ถือเป็นตัวเลขที่สูงมากเมื่อเทียบกับยอดขายรถยนต์ segment เดียวกันจากญี่ปุ่น ทั้ง Toyota Honda และ Mazda ครับ คุณพงศักดิ์เลิศฤดีวัฒนวงศ์รองกรรมการผู้จัดการบริษัท เอ็ม จี Sales ประเทศไทยจำกัดบอกถึงเป้าหมายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับว่าจะต้องทำยอดขาย เอ็ม จี ใน segment รถยนต์ เอส ยู วี และ Crossover ให้ขึ้นเป็นผู้นำตลาดครับ โดย เอ็ม จี มีแผนนำรถยนต์รุ่นใหม่ลงตลาด คุณพงศักดิ์มั่นใจว่าจากความโดดเด่นของตัวผลิตภัณฑ์ทั้งในด้านเทคโนโลยี ความทันสมัย และคุณค่าของรถ เอ็ม จี ทุกรุ่นทำให้แบรนด์นี้ยังคงเป็นผู้นำในกลุ่ม เอส ยู วี ได้อย่างแน่นอนครับ ต้องยอมรับครับว่าหากดูกันที่กลุ่มรถยนต์นั่งในปัจจุบัน ความต้องการรถยนต์ประเภท เอส ยู วี และ Crossover กำลังขยายตัวและเติบโตมากกว่ากลุ่มรถยนต์ประเภทซีดานเป็นอย่างมากครับ ทั้งแบรนด์ใหญ่ทั้ง Toyota Honda Mazda ต่างให้ความสำคัญกับการพัฒนาผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้อย่างต่อเนื่องและมากขึ้น ขณะที่แบรนด์ใหม่ๆอย่าง Great Wall ก็เลือกที่จะเจาะตลาดรถยนต์เมืองไทยด้วยรถยนต์ใน segment นี้ด้วยเช่นกันครับ เพราะฉะนั้นอาจบอกได้ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ในกลุ่มของรถยนต์นั่ง รถยนต์ segment เอส ยู วี และ Crossover จะเป็นตัวชี้วัดสำคัญของตำแหน่งยอดขายในตลาดรถยนต์นั่งของเมืองไทยครับ ท้ายของช่วงนี้เป็นเรื่องของการเปิดตัว Mazda สอง ใหม่เป็นเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง มาพร้อมคอนเซปต์ใหม่ Life Less Ordinary ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น คุณชาญชัยตระการอุดมสุข ประธานบริหารบริษัท Mazda Sales ประเทศไทยจำกัดบอกครับว่า Mazda สอง เป็นโมเดลที่ขายดีที่สุดของ Mazda เริ่มทำตลาดในประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง มียอดขายสะสมกว่า เก้าหมื่นห้าพัน คัน ตามมาด้วยเจเนอเรชันที่ สอง ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี Skyactiv ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มียอดขายสะสมถึง หนึ่งแสนหกหมื่น คัน และการปรับโฉมใหม่ครั้งล่าสุดที่เปิดตัวไปเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มียอดขายสะสมกว่า สี่หมื่นห้าพัน คันครับ Mazda สอง ใหม่ยังคงออกแบบด้วยดีไซน์ภายนอกที่ผสานแนวทางการออกแบบของรถยนต์ Mazda Generation ใหม่ล่าสุดที่สะท้อนภาพลักษณ์ที่เน้นความเรียบง่ายแต่สง่างามประณีตทุกองค์ประกอบใส่ใจในทุกรายละเอียดภายนอกมาพร้อมสีใหม่ล่าสุด Platinum Quartz และล้ออัลลอยสีดำใหม่ขนาด สิบหก นิ้วที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตหรูมีระดับมากกว่ารถยนต์ในระดับเดียวกันเลยทีเดียวครับ Maxmotor
ตัวตนใหม่ที่เป็นคุณ New Isuzu D-Max พลานุภาพไร้ขีดจำกัด
ชัดเจนในตัวตน แตกต่างอย่างสนุก ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น กับ Mazda สอง ใหม่ Feel the drive.
ออกจากกรอบความสำเร็จเดิมๆ ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด All New Isuzu Mu X
Originality redefined.
ชัดเจนในตัวตน แตกต่างอย่างสนุก ไม่ธรรมดาในแบบที่เราเป็น กับ Mazda สอง ใหม่ Feel the drive.
Maxmotor วิษณุกลการข้าวหอมมะลิสุรินทร์แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งทั่วประเทศโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า หก ห้า ห้า คุณพีรกร
มินิคันนี้ครับ มันคือ MINI JOHN CooperWork ครับ เป็นรุ่นพิเศษนะของ John Cooper Works และพิเศษกว่านั้นคือเป็นรุ่น Convertible ก็คือเปิดหลังคาได้นะครับ หลังคานี่เป็นแบบ soft top นะครับ John Cooper Works มีความเป็นมาครับกับมินิ เป็นคนที่ พัฒนาเครื่องมินิให้ไปแข่งอยู่สนามแข่งได้ครับและสนุกขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น พอเป็นมินิที่เป็น John Cooper Works ในโฉมปัจจุบันนะฮะ ก็จะเป็นมินิที่มีความร้อนแรงตัวนี้สองร้อยสามสิบแรงม้าครับเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ เดิมทีถ้าไม่ใช่ John Cooper Works มันก็ขับสนุกอยู่แล้วคุณผู้ชม แต่พอมันเป็นรุ่นพิเศษของ John Cooper Works มันขับสนุกด้วย เท่ด้วยเพราะว่า เฉพาะ John Cooper Works จะเป็น กระจกมองข้างสีแดงเก็บแดงแล้วก็ เส้นคาดแดงนะครับ ราคาสามล้านสี่แสนกว่าบาทฮะ ถ้าเทียบกับรถหรูก็น่าจะเท่ากับพวก Mercedes-Benz C-Class บี เอ็ม ดับเบิลยู Series สามอ่าครับราคาไล่ๆกันนะประมาณสามล้านเศษ แต่ว่าไอ้นี่มันจะเล็กกว่าแน่นอนครับเพราะมันเป็นมินินี่ครับ มันก็เลย เป็นรถที่นั่งกันได้ค่อนข้างจะน้อยจริงๆมันสี่สี่ที่นั่งจริงนะแต่ว่า มันได้แค่สองคนด้านหน้านะครับด้านหลังส่วนใหญ่ คนใช้งานก็จะเอาไปวางของมันเป็นหลักนะครับอย่างผมก็เหมือนกันเอาวางของเพราะว่า จริงด้านหลังนั่งได้ไหมก็นั่งได้ครับเป็น baby seat นะครับเป็นเหมาะสำหรับเด็กๆนอกจากความ เท่ดูดีแล้วก็มีบุคลิกเฉพาะตัวเนี่ย มันให้การขับขี่ที่สนุก มินิใช้คำว่าอ่า go-kart feeling ไงคนไม่เคยขับโกคาร์ท อธิบายง่ายครับก็โกคาร์ทจะเป็นรถที่แบบต่ำๆนะฮะ พวงมาลัยที่แบบเวลาขับแล้วแบบ มันมันอยู่หมดอะเข้าโค้งไงก็อยู่ถ้าคุณไม่แบบเร็วโอเวอร์มากนะฮะมันอยู่หมดอะฮะ มินิก็เช่นกันมา feeling นั้นก็บนโกคาร์ทยังไงบนรถมินิก็จะใกล้เคียงอย่างนั้นครับ ความเร็วสูงๆจัดๆเนี่ยโหมันมันมากแล้วเอาอยู่ครับ ด้วยความเป็นมินิด้วย มันเป็นที่เป็นเอกลักษณ์เพราะนั้น คนที่ซื้อมินิต้อง ฉันต้องไม่ไม่เหมือนคนอื่น นะครับ ความน่ารักของมันอ่าการดีไซน์อ่าฮะ ในโฉมปัจจุบันเนี่ยมันก็จะเป็นดีไซน์เอกลักษณ์เฉพาะนะครับ ไฟกลมด้านหน้า ปัจจุบันนี้ก็เปลี่ยนไป แอล อี ดี แล้วนะฮะขอบมีไฟขอบแล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ในนี้เหมือนกันนะครับไฟหน้าเป็นไฟ แอล อี ดี อืม มองล้อแม็กก็ดู ผู้ดีผู้ดีฮะ <laughs> มีลงดำด้วยมันวาว ดีไซน์ภายในอ่ะมัน ค่อนข้างจะลงตัวสำหรับนี้นะ เพราะว่ามัน มันเป็นเอกลักษณ์มาเกือบทุกลูกโมเดล มันจะเปลี่ยนรายละเอียดบ้างเล็กน้อยอย่างเช่นพวกนี้พวก มาตรวัดความเร็วพวกนี้ก็จะเปลี่ยนบ้างนะครับ อาจจะอยู่ฝังในนี่ยกขึ้นมาในโมเดลนี้นะครับ แต่ตรงแดชบอร์ดตรงกลางก็จะกลมๆอันนั้นจะอยู่ถาวรมากแต่ลูกเล่นของมันมันจะถูกใส่ ขอบ สีขอบไฟนะฮะการ detail อะไรของมันอาจจะการมาตำแหน่งหรือว่า onboard ข้อมูลต่างๆจะนำเสนอผ่าน แอล อี ดี มันชัดขึ้น มันทำงานได้มากขึ้นมันจะเชื่อมต่อกับ โทรศัพท์แล้วมันจะกลายเป็น ระบบนำทางที่อยู่บน Google Maps แล้วใส่ในตัวรถอ่าครับ เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ผมก็จริงอยากได้เหมือนกันนะครับอยากใช้เหมือนกันแต่ว่า โอเคละผมอ่า คิดว่า กับสามล้านกว่าผมน่าจะไปซื้อรถที่แบบเหมาะกับผมมากกว่าในอีกแบบหนึ่งนะฮะ บางคนอะ เรียกว่าหลงรักนะสำหรับแบรนด์นี้นะฮะว่า กี่ทีกี่ทีก็ขอ อ่าให้มีรถคันนี้ในบ้านเพราะส่วนใหญ่คนกลุ่มนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีรถใช้อยู่แล้ว มินิจะเป็นรถคันที่สามคันที่สี่คันที่ห้าแล้วนะครับ ต้องยอมรับเขามันขับสูงจริงๆครับ แล้วก็มัน เฮ้ยแต่ตรงไอ้ ราคาเปิดได้เปิดประทุน ซึ่ง ครั้งนี้เนี่ยมากับแบบเป็นผ้าใบ ตอนเปิดก็จะเปิดแบบสองระดับนะฮะ แบบแรกเปิดขึ้นมา เดี๋ยวก็เปิดเปิดสรุปนะครับลำลำดับที่สองก็คือคานตรงกลางถูกดึงออกมา มันก็จะไม่ถูกพับเก็บเหมือนกับรถ เปิดประตูทั่วไปคุณผู้ชมครับ หลังคาไม่ มันก็อยู่ตรงเนี้ย ถ้าเป็น รถสปอร์ตที่เป็นแบบเปิดประทุนถ้าเป็นแบบหลังคาแข็ง ตัวหลังคามันถูกแบบซ่อนไว้ข้างในข้างในเนี่ยเราจะมีซิปอ่าไอตัวที่ปิด ท้ายไปทีแต่ว่ามินิ มันอยู่ตรงนี้นะฮะมันไม่ได้ไปไหน เพราะฉะนั้น มันก็เลยไม่ยุ่งกับ ที่เก็บสัมภาระตรงนี้ ผมว่าเรื่องการขับขี่อ่ะ มันการันตีด้วยแบรนด์มินิอยู่แล้วนะ ว่ามันขับสนุก ยิ่งคุณไปอยู่ในโหมดสปอร์ต โหเรียกว่าจัดจ้านแบบร้อนแรงแบบ โคตรจะทันใจอ่ะ แล้วก็มัน กินน้ำมันไม่มากครับ น้ำหนักมันเท่ากับพอพวก วีออส อะครับเพราะนั้นน้ำหนักต่อแรงม้ามันก็เลยแรงจัด ความประหยัดก็เลยสูงมาด้วย สำหรับคนที่ ชอบนะชอบมินิ แต่ว่าแบบถ้าบอกจะ Cooper Works มันแรงไปหน่อยนะก็ยังมีมินิตัวอื่นให้ได้ลงไปเล่นนะครับมินิฮัชก็ มินิสามประตูธรรมดา ขับแมนครับที่แมนอะไรพวกนี้ก็แล้วแต่การใช้งานนะครับว่าจะนั่งสี่คนนั่งสองคนอะไรยังไงนะครับ หรือว่าถ้าแบบจะคิดว่าเอยอยากจะได้นะแต่ว่าแบบ มีราคาเบากว่านั้นไหมอ่ะเขาก็มีมินิเน็กนะเป็นรถมือสองก็ไปดูที่ได้ที่มินิมอโต้นะเขาที่ตรงโชว์รูม เอกมัยนะครับ สำหรับผมนะ ไปไหนอ่ะ กับเจ้าเนี่ยมีแต่คนมองนะ ไม่รู้มองด้วยอะไรมองด้วยอิจฉาหรือมองด้วยความแปลกของรถ แต่ว่าถึงยังไงก็มีคนมองคุณแน่นอนครับ คุณผู้ชมสามารถสื่อสารกับรายการเราได้ทางแฟนเพจ Facebook นะครับ Maxmotor ที วี นะครับ อยากจะให้เรานำเสนอเรื่องราวอะไรก็ฝากไว้ได้นะครับผมขอบคุณตรีเพชรอีซูซุเซลนะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะครับแล้วก็รถยนต์อีซูซุทั้ง D-Max ทั้ง Mu X มาให้ได้ชมกันที่นี่ที่โชว์รูมแห่งนี้นะครับ ขอบคุณผู้ชมติดตามชมรายการ Maxmotor ของเรานะครับแล้วก็ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกท่านนะครับผมแล้ววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ